หนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ของ Tiger Rabbit Law เลยนะครับก็คือเขียนโดยผมเองความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งตรงตรงตัวเลยก็คือเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็คือตัวผมนะครับความลับก็คือสิ่งที่ผมทำทั้งหมดในตอนที่เรียนคณะนิติศาสตร์เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็คือคู่มือในการเรียนคณะนิติศาสตร์จากตัวผมเองที่เรียนคณะนิติศาสตร์ได้ในระดับปริญญาตรีเนี่ยสามปีครึ่งนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะที่มหาลัยรามคำแหงนะครับก็ผมใส่ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในเล่มนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นเด็กนิติคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาเรียนนิตินะครับหรือว่าเรียนแล้วแบบมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวเองวางแผนการเรียนไม่ดีนะครับหรือว่าเฮ้ยทำไมสอบไม่ผ่านกลัวว่าตัวเองจะเรียนไม่จบไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนี่ยผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับคือครบจบเพราะว่าอะไรเพราะเล่มนี้เป็นทั้งหนังสือและเป็นทั้ง คิว อาร์ Code Book นะหมายความว่ามันไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวแล้วคำว่า คิว อาร์ Code Book คือมันเป็นเหมือนคอร์สออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือนี่คือความเจ๋งของหนังสือเล่มนี้ในแต่ละบทนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบสามบทหมายความว่าเปรียบเสมือนเป็นสามสิบสามความลับอะไรแต่ว่าผมแยกเป็นบทมาให้ซึ่งผมก็ไล่เรียงไปตั้งแต่เรื่องแรกที่สำคัญที่สุดเลยตั้งแต่เรื่องกระบวนการคิดไปจนถึงการวางแผนการเรียนและทำยังไงให้เราสามารถทำตามแผนนั้นได้อย่างสม่ำเสมอนะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยตั้งแต่เรื่องการลงทะเบียนเรียนเลยลงยังไงวะให้มันแบบเหมาะสมกับเราเรื่องการวางแผนอ่านหนังสือต้องวางแผนยังไงในแต่ละวันเรื่องของการท่องตัวบทการทำข้อสอบเก่าการเข้าฟังคำบรรยายการสร้างวินัยการเทคนิคการท่องตัวบทเทคนิคการอ่านหนังสือนะครับที่ผมใช้หมดเลยนะครับแล้วก็วิธีคิด mindset ต่างๆอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยเป็นทั้งหนังสือและ คิว อาร์ Code Book อย่างที่ผมบอกว่าในทุกๆบทเลยนะทุกๆบทจะมี คิว อาร์ Code แบบนี้ให้สแกนเข้าไปนะครับทุกคนสามารถที่จะสแกนเข้าไปแล้วเรียนในนั้นได้ทุกบทจำนวนชั่วโมงรวมกันประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับสี่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็คือผมอัดแน่นทุกอย่างจริงๆที่ผมใช้และผมต้องการที่จะให้เปลี่ยนแปลงการเรียนของทุกคนได้จริงๆเพราะฉะนั้นเด็กนิติคนไหนยังไม่มีนะครับแนะนำว่าซื้อเล่มนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับทุกคนสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ